สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมา cast เกม เอ่อ เกมที่ต้องใช้เสียงนะคะ เพื่อในการผ่านด่านนะคะ ก็ดูจากของคุณแกรี่เกมแคชเชอร์นะคะ แล้วก็พี่ออยลาเบเกอร์นะคะ เออเห็นแล้วก็เอ้ยลองเล่นบ้างดีกว่าอะไรเงี้ย แต่แบบ เอ้ยเราเป็นผู้หญิง ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง แม็กสูงเกินไม่สามารถวางได้หรอก อ้า ไม่ถึง <laughs> เท่านี้ก็พอแล้วมั้ง กูรักไม่ถึงอีก โอ้จะเลอะนะ ประมาณนี้ก็พอเนอะ ฮัลโหล เออเอออย่างนี้นี่นี่ ขอต่ำๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่เคลียร์ โอเค ผ่าน <laughs> Ready <laughs> แป๊บนึงนะ <laughs> จะผ่านไหมเนี่ย Let's go โอเค <laughs> Hello yeah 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 what's up ดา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  ดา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  อะไรคือเสียงอะไร อ้า เฮ้ยไม่แตกเว้ย ตายตาย เสียงไม่ถึง โอเค กรี๊ดตายเลยอ่ะ เจ็บคอตายพอดี Hello what's up guy oh โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดโดโดเรมีฟาซอน เปิดสิเปิดเปิดเปิด <laughs> โหดว่ะ <coughs> เหรอโอเคโอเคโอเค อือหือเสียงจะเหมือนทอมไปไหนเนี่ย เปิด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  ไอสัตว์ Open Open O Open โดเรมีฟาซอลลาทีโด อ้า อ้า ไม่ไหวเจ็บคอชิบหายเลยว่ะ <coughs> มีคำอื่นที่นอกจากอาไหมเนี่ย ไม่มีนะคะ เอาเลยดิ โด <laughs> โดแล้วกัน เล มีฟาซอนลาทีโดเอ อ้า โอ้ยตกใจหมด เปิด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 สิ โอ้ยอันนี้แหละ ฮัลโหล Hey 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 what's up yeah yeah อ้าว อ้าวโดนกูเหรอ อ้าวกำ คันหู ไม่ได้แน่เลยอ่ะ เอ้ยมันก็ผ่านได้นี่หว่า คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสามีมาฝันก็ไม่หาย สามารถวะได้ด้วยเหรอ ทางไหนวะ ฮัลโหลอ้าวอ้าวเฮียงานงอก อ๋อลงมาข้างล่างนะ อ๋อ แมท ถึงยังอ่ะ อ้าว อ้าวไม่เอาเนอะหัวกระต่ายเขากลัว แป๊บนึงนะขอทำใจก่อนทุกคนเตรียมอุดหูดีๆด้วยนะคะ แต่เสียงจะถึงหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงอะ ไม่ผ่าน เจ็บคอ ไม่ไหวอ่ะ โอ้โหใครแม่งเล่นจบเจ๋งชิบหายอะเล่นไม่จบอ่ะ ไม่สามารถแรงพลังเสียงไม่ถึงจริงๆนะ ขออีกรอบนะ อืมอืม เฮ้ยเฮ้ย คันหู ไม่ถึงว่ะ ไอ้นี่ เย้ ไปไม่ไหวอ่ะเจ็บคอมากโอเคแล้วค่ะแล้วเย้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 